คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เคยบล็อกเพื่อนหรือว่าใครบางคนก็ตามที่เราบล็อกไว้ แล้วเราต้องการที่จะปลดบล็อกคนคนนั้นออก เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ เข้ามาที่แอป Facebook นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบน ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่าง ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนหน้านี้ให้เลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาเลือกการตั้งค่า แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นตรงนี้การบล็อกให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นรายชื่อที่เราบล็อกบุคคลคนนั้นไว้นะคะ เราสามารถเลื่อนดูได้สำหรับวิธีการปลดบล็อก หรือว่าวิธีการเลิกบล็อก ก็ให้เรามาเลือกที่ด้านหลังชื่อของคนคนนั้น เราก็ให้เรามาคลิกที่เลิกบล็อกตรงนั้นเลยค่ะ ระบบจะถามเราก็ให้เรามาเลือกที่เลิกบล็อกตรงนี้ค่ะสำหรับบุคคลที่เราเคยบล็อกไว้ แล้วเราเลิกบล็อกนะคะ คนคนนั้นก็จะเลิกความเป็นเพื่อนกับเราโดยถาวร ถ้าต้องการที่จะกลับมาเป็นเพื่อนใหม่ เราจะต้องไปแอดเพื่อนคนนั้นใหม่นะคะ หลังจากที่เลิกบล็อกเพื่อนคนนั้นไปแล้ว เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะดูรายชื่อคนที่เราเคยบล็อก แล้วก็ยกเลิกการบล็อกบุคคลคนนั้นได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ